สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนพี่น้องชาวพุทธทั่วประเทศ มาที่กกตแห่งนี้อยากจะมาฝากกกต ว่า ได้ตรวจสอบได้ยินข่าวว่าพวกมุสลิมมา จากต่างประเทศ เข้ามาประเทศไทยทั่วไปหมดเลยค่ะ แล้วก็มีบัตรประชาชนปลอมถ้าบัตรประชาชนปลอมก็จะมาเลือกตั้ง ครั้งนี้เพื่อให้พวกอิสลามเข้ามาในสภามากมาย ทั้งทั้งที่ รู้ว่าประเทศไทยไม่เป็นพุทธ ก็ขอจะฝากให้กกต ช่วยตรวจสอบ บัตรประชาชนสำหรับ ทะเบียนราษฎร์นะคะ ให้ ให้ถูกต้องว่าเป็นคนไทยจริงไหม ค่ะ เป็นคนไทยจริงเป็นคนไทยจริง เป็นคนไทยจริงไหมถ้าไม่ใช่เป็นคนไทยบัตรประชาชนปลอมก็ไม่ให้เข้ามาเลือกตั้ง ค่ะขอฝากกกตนะคะ ช่วยตรวจสอบบัตรประชาชนปลอมด้วยค่ะคนต่างด้าวอิสลามต่างด้าวเข้ามาในประเทศไทยทุกประเทศทุกจังหวัดเลยค่ะ ค่ะ